เอามา สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก เช่นเคยครับ เอามา วันนี้ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดูนะครับ ท่อสูบน้ำท่อส่งน้ำยักษ์ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละโอ้อะไรมันใหญ่ขนาดนี้สั่งทำพิเศษครับ พอดีเมื่อวานผมให้เอ่อ ช่างทอนนะครับ ไปย้ายกับทีมงานนะครับ กับช่างชาติ ช่างวี ช่างอาร์ตนะครับ ไปย้ายไปย้ายมาจากจังหวัดเอ่อ อะไรบึงกาฬเหรอ
Wow.
พอดีผมไปซื้อ แกเป็นฟาร์ม ไม่ใช่ฟาร์ม แกเป็นสวนผลไม้เก่าพื้นที่นะประมาณหกถึงแปดร้อยไร่นะครับ แกทำผลไม้เมื่อก่อนเมื่อยี่สิบปีสิบ ยี่สิบปีที่แล้วสิบปีที่แล้วนะครับ ก็แกทำเกี่ยวกับพวกส้มพวกผลไม้ต่างๆแล้วทีนี้แกหยุดทำครับ นี่ผมก็เลยให้ช่างบังวัด ว่ามันยาวกี่เมตร ท่อน้ำยักษ์แบบนี้เอากี่เมตรช่างบังกำลังดึงครับ เอาสุดท่อนะอัดมา
สามหกศูนย์
น่าจะเกือบ สิบเมตร สิบเมตรกว่า สิบเมตรกว่าครับ สิบเมตรหกสิบ สิบเมตรหกสิบครับความยาวของท่อแต่ละตัวนะมันก็มีท่อยาวท่อสั้นอ่ะ บังวัดดิปากกี่นิ้ว มาดู กี่นิ้วครับมาดูครับ เออ กี่นิ้ว สิบแปดนิ้วเออตัวนี้สิบแปดนิ้วตัวนั้นนะตัวนั้นกี่นิ้ว ตัวนี้เดี๋ยวผมดูให้ตัวนี้
เจ็ดจริง
บอบอบอเข้ากับวัดปากในตัวหัวหน้า
ปากได้เลยบ่
เออเอาส้นไว้ ตัวนี้สิบหกครับ มีสิบแปดตัวใหญ่สิบแปดตัวเล็กสิบหกตัวนี้ก็สิบหกเนี่ย สิบห้าอ่ามีสิบห้าสิบหกสิบแปด ตัวเล็กเล็กๆเลยก็มีนะครับ อ่าเป็นสแตนเลสทั้งตัวแช่น้ำอยู่นานมากเอาออกมายังเอี่ยมเหมือนเดิม ตัวนี้หกนิ้วฮะ
อยู่จุดนี้
เอ่อสิบสองครับตัวนี้สิบสองนิ้ว โอ้ เขาใช้ระบบเอ่อ เป็นเพลาอยู่นอก เมื่อก่อนเอ่อถ้าเป็นท่อส่งเอ่อพญานาคบ้านเราเนาะจะเป็นท่อเกลียวอยู่ข้างในแต่ตัวนี้ใช้ใบพัดหมุนดึงแล้วก็ ตัวนี้เป็นท่อส่งธรรมดาครับโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาย้ายลงแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังว่าที่ผมเหมามีอะไรมั่งมันเป็นเครื่องติดกับท่อแบบนี้ครับนี่ครับเครื่องเห็นไหม เครื่องมีแต่ เอช โอ มี หก บี จี มีแต่แบบโอเกือบสองร้อยแรงทั้งนั้นเลยหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดทั้งนั้นนะครับเครื่องแต่ละตัวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้าทั้งนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวจะเอาลงตรงไหนผมยังสับสนอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาไปลงไว้ตรงไหนกำลังดูที่จะเอาลงดูของที่ร้านครับ ของผมเยอะมากซื้อเข้าตอนนี้เยอะแบบสุดๆเลยนะครับ ดู จะย้ายตรงไหนออกเนี่ยดูก่อน อ่าจะเอาสิบล้อคันนี้ออกครับ เอาไปจอดใส่ก้อนเนี่ย จอดข้างนอกก่อนก็ได้มั้ง เอาไปจอดข้างนอก ข้ามฟังไปนพดลเลยเด้อ ไอชาติเอาข้ามฟังไปพูดนะจะจอดฟังนี่ เดี๋ยวเขาเอา รถสองคันนี้ออกก่อนครับ รถตู้คันนี้ก็จะเอาออกครับคันนี้ก็เอาออกเดี๋ยวจะวาง จะวางยาวไว้นี่ครับ เนี่ยจะวางยาวตรงเนี้ยเดี๋ยวรอดูก่อน บรรยากาศหน้าร้านนะร้อนแบบสุดๆเอาให้เขาย้ายรถเสร็จก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเอาไว้ตรงไหนดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ เนี่ยเครื่องสูบน้ำก็จะเป็นเครื่องลักษณะแบบนี้อ่าดูเบื้องต้นก่อน เดี๋ยวเราไปดูเบื้องต้นไป เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้เป็นเครื่องเล็กครับ นี่ ดูครับ เนี่ย เป็น อี ดี สามสิบ พร้อมเกียร์นะครับ สำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรากำลังมองหา อี ดี สามสิบ สภาพแบบนี้ก็ ไม่แพงครับ ก็อยู่ประมาณเครื่องพร้อมเกียร์ตัวนี้พร้อมแท่นตัวนี้ก็ สามหมื่นแปดพัน นะครับ สามหมื่น กว่าบาทครับ นี่มา เอฟ ซี เราพี่น้องเรามามามา สามหมื่น กว่าบาท ทำงานได้เลยนะครับ ไม่รวมท่อนะถ้ารวมท่ออีก ราคาหนึ่งมาคุยกันอ้าวโอเครอเขาย้ายเสร็จตอนเขายกเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับผม นะครับก็หลังจากที่เขายกลงเมื่อวานนะผมไม่อยู่ เช้านี้เรามาต่อกันครับ เนี่ย เครื่องเห็นไหมครับ เอช โอ เจ็ด ซี เอช โอ เจ็ด ซี เกียร์เป็นเกียร์แปดรอบสองด้วยนะเนี่ย เกียร์แปดรอบสองด้วยนะครับเกียร์ช้านะครับ เอช โอ เจ็ด ซี เกียร์แปดรอบสองอย่างเงี้ย แล้วก็ อี ดี สามสิบ สวยๆอย่างเงี้ยเกียร์นิสสันคาร์บอนอย่างเงี้ยครับ เนี่ย ตัวนี้เครื่องเป็น หก บี จี นะ หก บี จี เกียร์เสื้อเรียบนะครับ ตัวนั้นก็ เอช โอ เจ็ด ซี แปดรอบสองเกียร์แปดรอบสองหมดเลยนะครับ แปดรอบสองเกียร์ช้าหมดเลยนะครับมานะครับทด ทดลงมาเป็นเกียร์ช้านะครับ เนี่ยเครื่องแต่ละตัว เดี๋ยว ให้เขาทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวผมในคลิปต่อไปมาสตาร์ทเครื่องแล้วทำเป็นคอนเทนต์รีวิวเครื่องให้ดูเนี่ยครับ เอช โอ หมดเลยหนึ่ง สอง สาม เอช โอ มีอยู่สี่ตัวนะครับสี่ตัว หก บี จี มีตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็ชุด พร้อมแท่นหม้อน้ำอะไรต่างๆนะครับก็เป็นเครื่องที่เหมาะสมกับเอ่อ ตัวเอ่อ ท่อสูบน้ำนะครับแล้วก็ท่อสูบน้ำเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดที่เขา ยกลงเขายกลงไว้หน้าร้านนะฮะหน้าร้าน นะครับ นี่นี่นี่แบบนี้เลย เยอะแยะมากมายหรือว่า เอฟ ซี เราพี่น้องเราอยากได้เครื่อง อยากได้ไม่อยากได้เครื่องพวกนี้จากแต่อยากได้เครื่องที่มีแท่นติดล้อแบบนี้ก็มีครับนี่เห็นไหม ที่ผมประมูลมา ขัดล้างทำความสะอาดหน่อยก็แจ่มแล้วครับนี่ ก็เป็นบรรยากาศ หน้าร้านตอนเช้า โอ้ฝนตกเมื่อคืนตกหนักมากนะครับตกหนักมากเลยนะฮะ อ่ะไปดูเราไปดูท่อกัน ดูท่อความยาวของท่อนะครับ นี่หน้าร้านตอนเช้าครับ ช่างวีมาถึงก็จะมากวาดหน้าร้านก่อน ทำความสะอาดก่อนครับหน้าร้าน นี่ ไปสาดสีมาดูดีเลยครับดัมคันนี้ เดี๋ยวทำคอนเทนต์ลงให้ชมนะครับ ดูดีเบื้องต้นดูดีละไปละ มาดูกันมาดูกัน ท่อน้ำยก มาลงไว้ด้านหน้า ฝนตกหนักมากเมื่อวานนะครับ หนักจริง น้ำ เอ๊ะ มาท่อโอ้โหมหาศาล ความใหญ่เกิดมาผมเพิ่งเคยเจอท่อใหญ่ขนาดนี้ ดูครับ เนี่ยเป็นหัวกะโหลกแบบเนี้ย เอฟ ซี เราพี่น้องเราใครที่ได้ใช้ท่อแบบนี้มั่ง น้ำหนักท่อก็โอ้สุดๆดูดิครับ ดูครับท่อ ตัวนี้น่าจะสิบแปดนิ้วหรือยี่สิบนิ้วแล้วเนี่ยตัวนี้มีสิบแปด ไอ้ยี่ยี่สิบนู่นละมั้ง ที่เราวัดเมื่อวานผมจำไม่ได้เนาะ นี่ครับจำนวนท่อครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราท่านไหนที่กำลังเอ่อมองหา ท่อสูบน้ำยักษ์แบบนี้ไปใช้นะสวยนะเป็นสแตนเลสแบบหนาเลยเกรดสามศูนย์สี่ ทั้งเส้นเลยนะครับดูดิ เป็นสแตนเลสที่แบบหนาจัดนะฮะ เพลาเพลาตัวนี้ก็เป็นเพลาสแตนเลสแท้เป็นสแตนเลสแท้ทั้งตัวนะครับชนิดแบบ เชื่อไหมว่าวันผมไปซื้อยังจุ่มอยู่ในน้ำอ่ะ จุ่มอยู่ในน้ำผมคิดว่ายกออกมาจะเป็นยังไงเนาะดึงออกมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่เป็นไรเลยนะครับ เนี่ยจุ่มอยู่ในน้ำจุ่มแบบ ไม่รู้ว่าจุ่มอยู่ในน้ำกี่ปีแล้วแต่ไม่เป็นอะไรเลยเพราะว่าเป็นสแตนเลสแท้เป็นสแตนเลสของจริงนะครับ เนี่ยดูเนี่ยส่วนที่จุ่มอยู่ในน้ำเห็นไหมครับดึงออกมาก็ยังจะมีพวกดินพวกโคลนอย่างเงี้ยติดมา กับหัวกะโหลกตัวนี้เขาเรียกหัวกะโหลกกัน พวกเศษอะไรต่างๆเนาะ สูบน้ำนี่โอ้โหเลยผมดูเนี่ยครับ ตัวท่อนเล็กก็มีครับท่อนเล็กยาว ตัวท่อนเล็กยาวนี่ก็น่าจะประมาณสิบกว่าเมตรยี่สิบเมตรนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ สิบเมตรถึงสิบสองเมตรนะครับสิบถึงสิบสองเมตรในแต่ละตัวนะสำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่จะเหมาก็ผมมีราคาเหมาให้นะครับ ถ้าจะขายผมก็ขายตัวละประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่นถึงแปดหมื่นบาทในแต่ละตัวนะ เนี่ยห้าถึงแปดหมื่นในแต่ละตัวครับตัวใหญ่อย่างเงี้ยก็ ว่ากันไปตามเล็กตามใหญ่นะครับตัวเล็กก็ห้าถึงแปดหมื่นนะครับ ก็ไม่รู้อะผมไม่เคยขายแต่ว่าอะไรยังไงก็เดี๋ยวลองมาคุยกันท่อสแตนเลสแท้อย่างนี้มาคุยกันครับห้าถึงแปดหมื่นบาทนะครับ เล็กก็ว่าไปตามเล็กใหญ่ก็ว่าไปตามใหญ่ครับ เอาตามเล็กใหญ่ว่ากันไปเลย กี่นิ้วกี่นิ้วก็ว่ากันไปนะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่ได้ใช้เกี่ยวกับพวกนี้โทรหาผมนะ เอามาเอามาไปใช้กันนะฮะ ก็ลงจากรถเสร็จเรียบร้อยเมื่อวานฝนตกหนักเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเนาะ เนี่ยใครหาอยู่มั่งใครใช้มั่งแบบนี้ ท่อสูบน้ำยักษ์ <laughs> ใหญ่จริงนะ โอ้ใหญ่สุดๆมีกี่นิ้วกี่นิ้วเมื่อวานก็วัดให้ดูไปแล้วรอบนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววัดให้ดูอีกดีกว่า ว่ากี่นิ้วกันแน่อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวให้ช่าง เดี๋ยวให้ช่างเอ่อให้ช่างชาติเอาตลับเมตรมาวัดก่อนว่ากี่นิ้ว มองด้วยสายตาคงเอาความชัวร์ไม่ได้ว่ากี่นิ้วครับผม หาตลับเมตรไม่เจอมาใช้สายวัดครับทีนี้ เอ้าบัง วัดดิ มันท่อกี่นิ้ว ความยาวไว้ที่หลัง
เงาที่หลัง
วัดนิ้วก่อน นี่นี่เอาตัวนี้ก่อนนี่ เออ กี่นิ้ว
สิบนิ้ว
ตัวนี้สิบนิ้วครับ อ่าสิบนิ้ว แล้วตัวนั้นน่ะ เท่ากันมั้ง
ตัวนี้เท่ากันครับผม
สิบอ่าสิบนิ้วนะครับ
ตัวนี้
สิบนิ้ว แล้วตัวเนี้ย เออ ในตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น เออ นั่นแหละ กี่นิ้ว
สิบสาม
ฮะ
สิบสาม
สิบสามนิ้ว เออ เอาสิบสาม แล้วตัวใหญ่เนี่ย ไปวัดฝั่งไหนวะบาง ตัวใหญ่ปากอยู่นู่นหมดเลย ไปนู่นไป
ฝั่งนู้นเลย
อ่าไปดูฝั่งนู้นไป ดูฝั่งนู้นครับ มาดู อ่า เดี๋ยววัดตัวใหญ่นี่มันกี่นิ้วนะครับ น่าจะสิบแปดนะท่านระวังเนาะสิบแปดนิ้วประมาณนี้มั้ง เอาความชัวร์ครับ เดี๋ยว เอฟ ซี เราพี่น้องเราจะได้ไม่ต้องสับสนนะ
ตัวนี้ก่อน
เอาตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้ตัวเล็ก
ตัวเล็กกับตัวใหญ่นิดนึงสิบสามนะปากมันตัวนี้
อืม ฮะ สิบสามบ่เอาตัวนี้ดู
ตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่กี่นิ้วสิบแปดไหมฮะ
ห้าขึ้น
บอแมนดอกสายฟุตเจ้าชั่วบ่เดี๋ยวนี้
นี่นี่
<laughs> เอาใช่ก็ใช่วะ
เดี๋ยวมันจะมาครึ่งนี้
ผมว่ามันน่าจะสิบแปดนะเนี่ยไอพี่ไปหาตลับเมตรมาดีๆไป
นี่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 
โอ้ อาตลับเมตรก็มีโอ
เดี๋ยวสองเอาตัวนี้ ตัว้ตัวยาว
ย ฮะ
เดี๋ยวมันเอา
เออเอาไว้ทวัด
เอาไว้ตะวัดความยาวเฉยๆสาย
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ดึงทีเดียว
เอามันเท่าไหร่เนี่ย
เออ โอ้ยสิบเจ็ดแหละ
สิบแปดห่วย
เออสิบเจ็ดครึ่งครึ่ง
สิบแปดนิ้วตัวนี้สิบแปดโอ้สายวัดเจ้ามอะไรวะทำไม
เอารถตัวเอาวัดไปหมดเลย
มันคือบ่ทอกัน มันคือบ่ทอกันบัง
จังหวะนี่ผมก็งงอยู่เป็นนี่เป็นสายวัดที่รอบโตรอบยังสินะ
โอ้ย
พอแล้วเอาเอาลองมาดูก่อน
เอา งงนะเด้อวันนี้เอาตัวนี้เอาไหม
ความยาวจะได้ไหมนี่ ปึ๊บ สิบห้า
เออ
เอ๊ะสิบห้านี่
โอ้ย สายกับตลับเมตรมันบ่ทอกัน <laughs> เอาโอเคตามนี้เลย
นี่ก็สิบห้า นี่
เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะก็สำหรับใครที่กำลังมองหาท่อส่งน้ำท่อสูบน้ำใหญ่นะครับความยาวความยาวกี่เมตรแน่เอาชัวร์ๆบัง
เอาชัวร์ๆ
อืมเอานี่ดึงเอาก็ได้เอาสายวัดนี่บดใส่หัวมาละ
ไม่ใช่นะ นี่คันมัน
อ่ะเดี๋ยวผมมึงให้
ไว้ เป็นแรก
อ่ะถึงตรงนี้สามเมตรเนี่ยถึงตรงเนี้ยสามเมตรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่
ตรงนี้นะสามเมตร เออ ถึงตรงนี้หกเมตรเนี่ย
เมตรอ่า
แต่ตรงนี้หกเมตร แต่ไว้ ถึงตรงนี้เก้าเมตร
เก้าเมตร
อ่าถึงตรงนี้นะเก้าเมตรนะ เออโอ้โอ้ย
นี่ลงไปแล้ว
เท่าไหร่บัง สิบเมตรสามสิบ
นี่ลงไปเจ็ดสิบสิบเมตรพอดี
ตัวนี้สิบเมตรสามสิบตัวนี้ก็เพิ่มมาอีกเมตรหนึ่ง
อืม
สิบเอ็ดเมตรตัวนี้สิบเอ็ดเมตร สามสิบเกือบสิบสองเมตรนะครับท่อใหญ่ก็มีอยู่สองใบนะครับอ้าวโอเค
สองหรือสามสาม
ตามนี้นะ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะใครที่กำลังมองหาใครที่ทำท่อนะครับฝาก เอฟ ซี เราทางภาค ไม่ว่าจะเป็นภาคกลางนะครับภาคกลางภาคใต้ที่ใช้ท่อส่งน้ำใหญ่มามามาเอาโอเค
ฮะ ได้รถตู้ละ ตรง
เดินทางมาถึงท้ายคลิปละฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก
ไปแล้ว เอารถตู้ออกรถใส่แบตใส่แบตแบตใส่ไป
ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีความถูก ชื่อนี้การันตีความมันชื่อนี้การันตีความมาตรฐานเช่นเคยกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ